ห้าหนึ่งตัวเดียว
แม่น
เข้ากันกับเลข
ที่เข้ากันกับเลขความฝันแม่ไก่เนาะค่ะ
นี่หาหนึ่งตัวเดียว
ที่ชนกันมีหาหนึ่งตัวเดียวที่ครับ
บัดนี้ก็รอรุ่นขันน้ำมนต์
ครับเดี๋ยววันนี้ก็สติเขียนให้ใหม่เด้อ
ค่ะ
เลขที่เลขที่ที่สิกั้นออกมาแล้ว
จ้า
คือมี สาม
เอาอันนี้คือบัตร
เจ็ด
สุดยอด
เอสามศูนย์เจ็ดกับ ห้าหนึ่ง เลขล่าง สี่ศูนย์ หนึ่ง แปด
ใส่วันที่นำในเด้อพ่อโส ไว้ข้างล่างก็ได้จ้ะ
หนึ่ง
ปานจม
หกแปดเนาะ
อ่า อันนี้คือตัวคัดออกมาแล้ว
นี่คือจังสีว่าได้เสียหลาย
โอ้ เอาพี่น้อง
ฉันนะพ่อเนาะ
นี่คือจังสีว่าได้เสียหลาย
เรียกอะไรนี่
เลขขันน้ำมนต์
เอาเอาหน่อยๆนี่ละพี่น้อง
เลขล็อก
เรียกล็อกเรียกล็อกเรียกล็อก
เออ เลขล็อก
ขันน้ำมนต์ยังบ่ทันมา
ขันน้ำมนต์บ่ทันมา
ขันพ่อโสบ่เฮ็ดเดี๋ยวนี้
อันนี้
ขอโทษขออภัย
อันนี้คือตัวเล่น
ล็อกพ่อโส
อันนี้คือตัวเล่นเลยล่ะอันนี้เลขเดินคือเลขไม่ไก่
มันเข้าตกเข้ากันตรงกัน
แมน
เออผม
อันนี้ก็ที่เรา เลขคนที่บ่ได้ซื้อเลขกดนี่อีกตัวหนึ่งเด้อพ่อโสจะเอาให้
อืมมีฮอดปวดนี่บาดนี้
อืมมีฮอดเลข
พี่น้องอย่าฟ้าวไปไสเด้อ
เลขพดนี้ กับเลขนี้นี้อัน
เลขนี้อัน
ไหนเนาะ
บอกคนนำมาเลขนี้อัน
สี่เก้าศูนย์เนี่ย
เก้าก็ได้ก็ตัวอื่น
สี่เก้าศูนย์คือเลขปลดนี้
เลข นี้
ครับ
มีที่มาจังไดเนาะพ่อโส
สี่เก้าศูนย์นี่คือตีออกมาจากเลขแม่ไก่ จากเลขแม่ไก่แต่แม่ไก่ตีสอง ศูนย์สองสี่แต่พอโสตี ไอ้ นี่เก้านี่กล้วยนี่ก็เก้า คนตายก็ศูนย์โล่งศพนี่ก็สี่ สี่เก้าศูนย์เลขตีออกจาก
อันนี้คือพ่อโสตีต่างหาก
ตีตั้งหากครับ มีเลขที่ว่าคนที่บ่เคยซื้อตัวนี้
ค่ะ
เป็นเลขชุดปลดหนีเห็นบ่
แมน
เอามาตั้งนี้นะจ้าพ่อโส
นี่ละ
ครับพี่น้อง
โอ้ชุดปลดหนี้นะครับ
อืม
นี่ๆเยอะๆไป
แต่ว่าพอโซคิดว่าขันว่าขันมันมันหนีตัวนั้นพอโซคิดว่ามันสิมาตัวนี้
อืม
อันแตกตัวนี้พ่อโสสิรีทั้งไหน
บ่ต้องรีบ
ว่าต้องดีแห้งดัง
รับโทษยังไงไปรับโทษไหม
หมุนหมุนมาอีกพ่อโสหมุนมาอีกมันมันเลี่ยมตามันเลี่ยมตาอีก
มันเลี่ยมตาเอาพี่น้องแคปหน้าจอ
โอเคโอเคโอเค
ชุดนี้อันชุดปลดหนี้
แป๊บนึง
อืมอยู่ในชุดนี้
แมน
ชุดนี้อันชุดปลดนี้อันนี้สุดยอดของชุดแหละครับพี่น้องสิครับ
พอสูคัดออกมาได้ซ้ำนี่
สามศูนย์เจ็ด กับห้าหนึ่งคิดว่าจะเป็นบนแม่นบ่ครับพ่อโส
แมนครับ
สี่ศูนย์กับหนึ่งแปดคิดว่าจะเป็นล่าง
แมน
แต่ว่า
สี่เก้าศูนย์นี่ชุดนี้อันชุดปลดหนี้
แมนแต่คือใบนั้นมันสิมีอยู่แปดไอ้ห้าแปดเจ็ดตัวนั้น
ครับ
แต่ว่าใส่ตัวนี้ก็คือว่าเอาตัวนี้ตัดง่ายๆเพิ่นเล่นง่าย
เอาชุดนี้อันชุดปลดนี้เลยเนาะ
ๆอันนี้พ่อโสก็ก็ว่ามันสิมาเรียกลางแต่ว่าแฮงกับบ่เนี่ยดอกเพราะว่า
กันไว้น้ำค่ะ
เนี่ยบ่มีหัก อืม
กันบนไว้น้
เนี่ยอันตัวนี้คือ ตัวนี้คือ ตัวที่เลขรอบตรงกันกับหลวงปู่ไอ้ไอ้
ำเจริญ
หลวงปู่เจริญ เรามาเรามาให้เราว่าเรียกว่ามีไปใช้ว่าสามศูนย์สี่ศูนย์เลขสามตัวอะสามเจ็ดเจ็ดสาม
อืมเข้ากันพอดีเลย
แล้วก็สามเจ็ดเจ็ดสามนี่ก็คือมันอยู่ในพวกนี้แหละแล้วก็สิตีเอาสิตีเจ็ดสามก็ได้สามเจ็ดเจ็ดสามก็ได้
ครับอยู่ในวงนี้
แม่นอยู่ในพวกนี้แหละคันเขียนลายมันก็สีลาย
ค่ะ
ครับ
คันเขียนลายคือลายเห็นว่าผมเขียนไปให้ว่าหันเขียนให้ทุกตัวมันก็เลยลาย
เต็มเนาะพ่อโส
นั่นมันชุดเต็ม
มันชุดเต็ม
มาทางนี้จังหน่อยนะจ้าอันนี้คือพ่อโสคาดให้
ครับนี่ก็ถือว่าสุดยอด
สุดยอดแล้วนี่ทั้งหนีอันทั้งสุดลงทุนง่ายๆทั้งปลดหนี้
รถหนีกับหนีอันเพิ่งเอารถจักสิสุดใดมุนอาญะอยู่
เอาพี่น้องพิจารณาเอาเด้อ
พอแล้วจ้า
นี่ล่ะ
ชุดปลดนี้ก็อยู่นี่ชุดนี้อันก็อยู่นี่เนาะพ่อโสเนาะ
ของแม่ไก่ขึ้นหลายตัวแท้นะครับ
อันนี้บ่แม่นเลขแม่ไก่
อันนี้ว่าแม่นเลขแม่กายเด้อจ้า
เลขแม่ไก่ก็ยืนยันตัวเก่า
อืมอันนี้ว่า
อันนี้เลขล็อกเด้อค่ะบ่แม่นเลขแม่กาย
อันนี้เลขล็อก
พ่อโส
อันนี้เลขล็อกเลขล็อกของพ่อโสที่ที่เคยโด่งดังมา
ครับก็เคยโด่งดังมาตลอดบ่พ่อโส
ที่เคยโด่งดังมาแปดเป็น
แปดสี่หยัง
แปด
แปดเก้าสี่
โอ้แปด
เก้าสี่
แปดเก้าสี่
มันตรงกัน
ครับที่พ่อโสจับออกมาคือตัวนี้แหละ
แต่จับออกมาให้คือจังหวัดนั่นเนาะนี่เนาะพ่อโสเนาะ
เพราะนั้นจะบอกมาให้แปดเก้าสี่แปดเก้าห้ามีสองตัวเท่านั้นแหละครับสี่เออกับเก้าสี่ตัวเดียวว่าได้กลับยาก
งวดนี้มีชุดปลดหนี้บ่พ่อโสที่จับมาให้
งวดนี้ก็สิบ่ได้กลับยากหรอกที่กันซื้อสามศูนย์กับเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด
เอาว่าจังใดกว่าคือวางสั้น
เด้เด้แฟบสาม
มาไหนก่อนครับ
ศูนย์ก็ยังให้เลย
ตัวไหนครับ
นี่กันนี่เด้กับเลขสามศูนย์นี่เด้เนี่ยก่อนก็อยู่ในนี่ล่ะสามศูนย์ศูนย์สามเนี่ย
พ่อกระดาษลง
พ่อโส
เนี่ย
กระดาษลงก่อนพ่อกระดาษลงก่อน
กับสามศูนย์เจ็ดศูนย์เลขตัวเต็มกับสามศูนย์เจ็ด
ตัวเตรียม
แมน
อันชุดปลดหนี้แต่พ่อโสบัน
สุดสุดอันนั้นสุดปวดนี่นั่น
ชุดนี้อัน
สุดนี้อันคือหาหนึ่งเออว่ามันสุดอันปวดนี่หาหนึ่ง
สุดปนนี่หาหนึ่ง
เออ หาหนึ่งสุดนี้อันก็คือศูนย์สามเจ็ดกับสี่เก้าศูนย์นั่นแหละที่ว่าท่านได้เคยบอกกับเทียนี่ตัวนี้ตัวนี้แหละตัวนี้กับตัวนี้
อืมชุดนี้อันชุดปลดหนี้เนาะครับ
นี่ชุดนี้อันนี่เมื่อสิอันจะบุ บอกไปตัวใดก็อันตัวนั้นไปอันลอตเตอรี่เพิ่นก็โทรมาเด้เพิ่นว่า
ครับ
พ่อก็บอกตัวนี้เป็นหยังพ่อว่า อันมันมันหนูขายบ่ไร โอ้จังที่ว่าจังไดโอ้เทียรุ่นพอสิบอกจักห้าสิบตัวแต่เครื่องเครื่องร้อยตัวสิว่า
ครับ
เออ มันสิบ่ได้อัน
สิบ่ได้อัน
เออ
ก็ย้อนพ่อโสบอกแต่ตัวเก่าล่ะ
พ่อโสขอ
คนเลยมัก
เออ
พ่อโสขอสมมุติ
เออครับบอกว่าตัวเก่าได้ผู้มาบอกก็มาบอกแต่ตัวเก่า
อืม
อันคันว่าเขาไปวัดใดกันไป
ได้แต่ตัวเก่า
ออวัดศิริพรก็ไปจับ อันซิมซี่ก็ได้
คือเก่าตัวเก่าก็มาอีกคือเก่า
เด้อ
บ่ไปไสติ
ฝันเราพญาเงินมาให้ตั้งหลายเนาะเอามาให้เราก็ไปอยู่หม่องเก่าเนาะ
คล้ายๆงวดอันมันออก
ไอ้
อีหยังที่อันเราฝันว่าเราถือตอน
เออ
เนาะ
แม่น
แม่ไก่
เอามาฝันว่าเราถือ
ฝันคล้ายๆกันนะแม่ไก่เนาะ
ฝันว่าเราถือหาสิบบาท
จ้า
เราก็มอหาศูนย์ลัง
อืมวันนี้มันฝันว่าเอาเงินถือเลขมาไว้ให้
แม่นเราเอาเงินถือเลขเรามาฝากไว้ให้ก็เลยมือไปลวกเอา
เป็นหอบ
ถือเลขเพิ่นถือเลขสองเก้าบ่
แม่นเราว่าถือเลขสองเก้าเก้าสองมอเตอร์ไซค์ไปเบิ่งไว้แล้วเมื่อวานนี่สามหมื่น
อืม
สามหมื่นเท่าไหร่
แม่นละบาดนี้แม่ไก่เมืองไว้แล้วที่ครับ
สามหมื่นเท่าไหร่ก่อน
แม่นแล้ว
ลงเก้าบ่
สามหมื่น
สามหมื่นทวนบ่
ซื้อให้ไผมอไซค์
แม่ลูกสาวหลาเล่า
โอ้
ลูกสาวหลาพ่อใหญ่แสงบ่
แม่น
ลูกสาวอยากได้มอไซค์
อยู่ไสล่ะลูกสาวหลาแล้ว
ลูกเทพ
พอได้ขี่ไปทำงาน
แม่นตะกี้ก็แต่แต่พอแกยังน้ำน้ำหวยน้ำซี่น้ำห้องน้ำหวยมันท่วมบ้านเนาะท่วมท่วมให้หน้า แล้วพาลูกเราไปใส่ป่าแล้วลูกเราขึ้นชี้ข้อขู่โมกขู่โมก
ลูกสาวหล่ะ
แม่นน้ำเพียงข้อเรา เราลูกเราขี้ข้อลูกไปกลางยางเฉยเราบ่ปล่อยลูกเราไว้ตั้งตั้งผู้เดียวเลย เราจะเอามันขี้ข้อลงไปนำ
อืม
ขี้ข้อลงกลางยาง
ใบใส่กับบ่คัก
คือเอาไว้น้ำเจ้าของ
เอาไว้ ใส่หลายตัว
ร่วมกัน
ร่วมหมดแล้วอยู่ในหันแล้ว
ของแม่กายกับยูหันชุดเต็ม
ชุดเต็มชุดอันแมันบ่ เอาเนี่ยเรื่องเรียกอันพี่น้องเรียกอันนี้ออกจาก
ชุดเต็ม
สองเก้าเก้าสอง
ชุดนี้อันนะครับ
ชุดหนีอัน
จอตา นี่เรียกอัน คนเราคนก็ว่าโอ้แม่ไก่เอ้ยคืนมาแล้วก็ได้จ้าโตค่ะ
ของแม่กายก็เป็นหาหนึ่ง
นั่นสิแม่น
คือเก่านะครับ
ว่าเขาคืน
จำผู้ย่านบอกแม่ไก่
เฮาบ่เห็นน้ำเครื่องทามาตัวซื่อๆเขาบ่จักล่ะ เฮาบ่เห็นน้ำเขาเนาะ
อันนี้เลขล็อกพ่อโสเนาะแม่เนาะ
แม่นอันนี้เรียกล็อกนี่
เรียกล็อกเด้อนะครับ
ไม่เรียกล็อกพ่อโส
แต่แม่กายมีหาหนึ่งเม็ดเดียว
แม่น